มีใครเคยเจอแบบนี้บ้างเปล่าครับ ลองฟังกันดูนะครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ ติดต่อมาจากแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ ขอรบกวนเวลาสักครู่สะดวกคุยไหมคะ
อ่าแป๊บแป๊บพอได้อยู่
ค่ะ ปกติแล้วคุณพี่ได้เปิดใช้งานแอปพลิเคชัน TikTok บ้างไหมคะ
เปิดครับเปิด
ค่ะ เดี๋ยวหนูขอแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมไม่เกินสองนาทีคุณพี่สะดวกรับฟังไหมคะ
อ่าอ่าสองนาทีพอได้อยู่
ค่ะ พอดีทางเราโทรเข้ามานะคะ อยากจะแนะนำงานเกี่ยวกับช่องทาง TikTok นะคะ ค่ะ เป็นการกดรับชมคลิปวิดีโอนะคะ กดหัวใจ กดติดตามนะคะ เพื่อเพิ่มยอดไลค์ให้กับพ่อค้าแม่ค้าใน TikTok นะคะ ค่ะ โดยทางบริษัทเรานะคะ จะมีค่าตอบแทนให้คุณพี่นะคะ คลิปละ 20 บาทถึง 30 บาทนะคะ รายได้ต่อวันก็ประมาณ 300ถึง800 บาทต่อวัน รายได้ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกแล้วก็เวลาว่างของคุณพี่ด้วยนะคะ ว่าจะทำได้มากได้น้อยในส่วนนี้ทางเราไม่จำกัดนะคะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่เสียค่าสมัครแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
น่าสน
ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณพี่สนใจไหมคะ
อ่าแล้วถ้าสนใจต้องทำยังไง
ค่ะ ถ้าคุณพี่สนใจนะคะ ทางเราจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการนะคะ ของทางบริษัทนะคะ เป็นคนส่งรายละเอียดงาน แล้วก็คลิปวิดีโอให้คุณพี่ดูผ่านทางไลน์นะคะ ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณพี่สะดวก add ไลน์ไหมคะ
อืมงั้นเก็บไว้ก่อนดีกว่า เพราะไม่ชอบ add ไลน์ใคร
อะไรนะคะพี่
เป็นยังไงครับ add ไลน์เลยไหม วันละเกือบพัน ไม่ทำแล้วส่วนนั่งกดไลค์อย่างเดียวพอ เขาบอกให้ add ไลน์เออ มึงจะไปไหนก็ไปเถอะ